สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือรายการท้องถิ่นไทยเข้าใจง่าย วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญมากในอบต แต่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่เบื้องหลัง นั่นคือ นักทรัพยากรบุคคล หรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่า งานบุคคลครับ หลายคนคิดว่างานบุคคลเท่ากับทำเงินเดือน ลา มาสาย เซ็นเอกสารเลื่อนขั้น แค่นั้น แต่ความจริงคือ นักทรัพยากรบุคคล คือคนที่ดูแลชีวิตราชการของเจ้าหน้าที่ทั้งอบต ตั้งแต่ก่อนเข้ามาจนถึงวันที่เกษียณหรือออกจากราชการไปแล้ว วันนี้เราจะไล่ให้ดูทีละช่วงชีวิตนะครับ ว่าถ้าไม่มีนักทรัพยากรบุคคล อบตจะเดินไม่ได้จริงๆ 1. เริ่มจากแผนอัตรากำลัง จะมีคนกี่คนตำแหน่งอะไรบ้าง ก่อนจะรับคนเข้าทำงานได้ อบตต้องตอบให้ได้ก่อนว่า เราต้องมีตำแหน่งอะไรบ้าง และกี่คน ถึงจะดูแลพื้นที่ได้ครบ ตรงนี้คือหน้าที่ของนักทรัพยากรบุคคล ร่วมกับหัวหน้าสำนักปลัดและกองต่างๆ ดูภารกิจของอบตจริงๆ ว่าต้องทำอะไรบ้าง เช่น ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สาธารณสุข การเงินการคลัง งานช่าง งานศึกษา เป็นต้น แปลงภารกิจให้เป็นตำแหน่ง เช่น ต้องมีเจ้าพนักงานป้องกันกี่คน พนักงานขับรถกี่คน เจ้าพนักงานธุรการกี่คน ร่างแผนอัตรากำลัง 3 ปี หรือ 4 ปี เสนอกับสภาอบต และส่งให้คณะกรรมการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น หรือกอบต เห็นชอบ ถ้าแผนอัตรากำลังวางไม่ดี ตำแหน่งสำคัญไม่มี ตำแหน่งที่ไม่จำเป็นกลับมีเยอะ สุดท้ายประชาชนไม่ได้รับบริการเต็มที่ ทั้งที่มีงบประมาณอยู่ในมือแล้ว เพราะฉะนั้นงานแรกของนักทรัพยากรบุคคลคือ ออกแบบกระดูกสันหลังของอบตเลยครับ 2. รับคนเข้าทำงาน ตั้งแต่ประกาศรับสมัครจนถึงวันรายงานตัว พอมีแผนอัตรากำลังแล้ว ขั้นต่อไปคือหาคนมาเติมตำแหน่ง ส่วนนี้นักทรัพยากรบุคคลต้องทำงานละเอียดมาก เพราะผิดนิดเดียวเรื่องสอบหรือบรรจุอาจเป็นโมฆะได้เลย เบื้องหลังการเปิดสอบหรือรับโอนหนึ่งครั้ง มีขั้นตอนประมาณนี้ ร่างประกาศรับสมัครให้ถูกกฎหมาย ต้องสอดคล้องกับกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น หลักเกณฑ์ของกอบตจังหวัด ตรวจคุณสมบัติผู้สมัครทีละคน เช่น วุฒิการศึกษาใช่ตามที่กำหนดไหม มีประวัติอาญาหรือถูกลงโทษวินัยร้ายแรงหรือไม่ ชื่อนามสกุลตรงกับหลักฐานทุกใบไหม หลังสอบเสร็จทำบัญชีรายชื่อผู้สอบได้ ทำเรื่องเสนอกอบตเพื่อขออนุมัติบรรจุแต่งตั้ง ออกหนังสือเรียกรายงานตัวและทำคำสั่งบรรจุแต่งตั้ง วันที่คนหนึ่งเดินเข้ามาเริ่มงานวันแรก เขาอาจเห็นแค่ใบคำสั่งกับโต๊ะทำงาน แต่บนโต๊ะเอกสารด้านหลัง ผ่านมือนักทรัพยากรบุคคลมาเป็นตั้งๆแล้วครับ 3. ชีวิตระหว่างทำงาน เงินเดือน ค่าตอบแทน และการเลื่อนขั้น เมื่อคนเริ่มทำงานแล้ว งานของฝ่ายบุคคลไม่จบ แต่เพิ่งเริ่มเข้าช่วงดูแลชีวิตประจำวัน เงินเดือนและค่าตอบแทน นักทรัพยากรบุคคลต้องจัดทำข้อมูลเงินเดือนทุกคนให้ถูกต้องตามตำแหน่งและขั้น คอยอัปเดตกรณีเลื่อนขั้นเงินเดือน เลื่อนระดับ ปรับวุฒิคือได้วุฒิใหม่ เชื่อมข้อมูลกับฝ่ายการเงิน เพื่อจ่ายถูกคน ถูกจำนวนตามระเบียบกรมบัญชีกลาง สิทธิประโยชน์และสวัสดิการ คนทำงานในอบต.มีสิทธิ์หลายอย่าง เช่น การลา ลาป่วย ลากิจ ลาคลอด ลาไปศึกษาต่อ เป็นต้น เงินช่วยเหลือ เงินฌาปนกิจ สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลตามประเภทตำแหน่ง เครื่องแบบหรือค่าเครื่องแต่งกาย เวลาเจ้าหน้าที่ถามว่า ผมลาได้กี่วัน กรณีนี้เบิกได้ไหม คนที่เปิดระเบียบแล้วตอบให้ตรงข้อกฎหมายก็คือนักทรัพยากรบุคคลครับ การประเมินผลและเลื่อนขั้น ทุกปีต้องมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน นักทรัพยากรบุคคลช่วยจัดระบบแบบประเมิน แจ้งกำหนดเวลาให้หัวหน้ากองแต่ละกองประเมินลูกน้อง รวบรวมคะแนนเพื่อเสนอเลื่อนขั้นเงินเดือน หรือเลื่อนระดับ ถ้าระบบประเมินโปร่งใส คนตั้งใจทำงานก็จะได้เติบโตตามผลงาน นี่คือส่วนที่ HR มีผลต่อกำลังใจทั้งองค์กรอย่างมากเลยครับ 4. จัดการเรื่องโอน ย้าย เลื่อนตำแหน่ง เกษียณ ชีวิตราชการไม่ได้หยุดแค่บรรจุแล้วทำงานอยู่ที่เดิมตลอดไป คนอาจอยากย้ายกลับบ้าน อยากเลื่อนตำแหน่ง หรือถึงวัยเกษียณ ตรวจสอบคุณสมบัติผู้ขอโอน ย้าย ว่าตรงตามเกณฑ์ของกอบต.หรือไม่ ทำหนังสือโต้ตอบระหว่างต้นสังกัดเดิมแห่งใหม่ เสนอผู้บริหารออกคำสั่งรับโอน ย้าย เช็คคุณสมบัติเรื่องอายุงาน วุฒิ ผ่านหรือผ่านการอบรม เตรียมเอกสารส่งกอบต.พิจารณา ทำคำสั่งเลื่อนตำแหน่งและปรับโครงสร้างเงินเดือน แจ้งกำหนดเกษียณ ช่วยเตรียมเอกสารขอรับบำเหน็จบำนาญ กรณีลาออกหรือออกก่อนเกษียณ ต้องทำเรื่องเคลียร์หนี้สินราชการ ทรัพย์สินที่ยืมใช้เป็นต้น ทั้งหมดนี้คือการปิดวงจรชีวิตราชการอย่างเรียบร้อย และคนจัดการให้ก็ยังคงเป็นฝ่ายบุคคลครับ อีกด้านหนึ่งของนักทรัพยากรบุคคลที่สำคัญมาก แต่ว่าหลายคนไม่อยากเจอ คือเรื่องวินัย การร้องทุกข์ การถูกกล่าวหาทุจริตหรือประพฤติมิชอบ นักทรัพยากรบุคคลไม่ได้เป็นคนตัดสิน แต่เป็นนกลไกกลางให้กระบวนการดำเนินไปตามกฎหมาย รวบรวมข้อเท็จจริงและระเบียบที่เกี่ยวข้อง จัดทำบันทึกเสนอผู้บริหารว่าควรตั้งกรรมการสอบหรือไม่ ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน จัดระบบเรียกพยาน เอกสาร หลักฐาน ทำเรื่องเสนอผลสอบวินัยให้ผู้บริหารพิจารณาโทษ ถ้าเอกสารขั้นตอนของ HR ผิด โทษวินัยทั้งคดีอาจล้มได้เลย เพราะไม่ชอบด้วยระเบียบครับ ดังนั้น นักทรัพยากรบุคคลจึงต้องแม่นทั้งกฎหมายวินัยข้าราชการส่วนท้องถิ่น ระเบียบลูกจ้าง มติกอบตต่างๆ เพื่อไม่ให้การลงโทษหรือการช่วยเหลือใครผิดขั้นตอนครับ 6. การพัฒนาคน อบรม สัมมนา สร้างทักษะใหม่ องค์กรจะเดินหน้าได้ คนต้องไม่หยุดอยู่ที่เดิม งานส่วนนี้หลายแอ่งมองข้าม แต่จริง ๆ อยู่ในมือของนักทรัพยากรบุคคลเต็ม ๆ เลยครับ ร่วมกับหัวหน้ากองต่างๆ วางแผนว่าปีนี้เราควรส่งใครไปอบรมอะไรบ้าง เช่น ป้องกันไปอบรมกู้ภัย กองช่างไปอบรมตรวจรับงานก่อสร้าง ทำเรื่องขออนุมัติเดินทางไปราชการ จัดทำคำสั่งส่งตัว หลังอบรมเสร็จเก็บหลักฐานใบประกาศนียบัตร เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งในอนาคต พูดง่ายๆ คือ นักทรัพยากรบุคคลไม่ได้แค่ดูแลอดีตกับปัจจุบัน แต่ยังช่วยออกแบบอนาคตของเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยครับ 7. ดูแลทั้งพนักงานส่วนตำบลและพนักงานจ้างให้ตรงระเบียบ ในอบตไม่ได้มีแค่ข้าราชการส่วนท้องถิ่น แต่ยังมีพนักงานจ้างตามภารกิจ พนักงานจ้างทั่วไป ลูกจ้างชั่วคราวเป็นต้น แต่ละกลุ่มใช้คนละระเบียบ คนละสิทธิประโยชน์ นักทรัพยากรบุคคลต้องรู้ทั้งหมดว่า กลุ่มไหนได้เบี้ยเลี้ยงหรือค่าล่วงเวลาเท่าไหร่ ลาได้กี่วัน ต่อสัญญาได้กี่ปี เมื่อครบสัญญาต้องประเมินอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำหรือผิดระเบียบ จนถูกสตงหรือปปชทักท้วงครับ สุดท้าย นักทรัพยากรบุคคลคือคนที่ถือฐานข้อมูลคนทุกคนทุกระดับทั้งอบต ประวัติส่วนตัว ประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน ผลการประเมิน ประวัติวินัย เวลามีหนังสือจากจังหวัดหรือส่วนกลางถามว่า ตอนนี้อบตของท่านมีนักวิชาการศึกษากี่คน มีพนักงานการเงินที่ผ่านอบรมระบบนี้แล้วกี่คน คนที่ตอบได้เร็วและถูกต้องก็คือฝ่ายบุคคลนี่แหละครับ เพราะเขาเก็บข้อมูลไว้เป็นระบบ สรุปให้สั้นคือ นักทรัพยากรบุคคลคือคนที่ดูแลวงจรชีวิตการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกคน ตั้งแต่คิดว่าจะมีตำแหน่งอะไร รับคนเข้ามา ดูแลเงินเดือนและสิทธิ์ พัฒนาอบรม จัดการวินัยและร้องทุกข์ จนถึงการโอน ย้าย เกษียณ หรือออกจากราชการไปแล้วครับ ถ้านักทรัพยากรบุคคลทำงานดี คนในองค์กรรู้สึกว่าระบบยุติธรรม ผู้บริหารตัดสินใจบนข้อมูลที่ถูกต้อง อบตหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ๆ มีคนที่เหมาะสมอยู่ในตำแหน่งที่ใช่ และสุดท้ายประชาชนก็จะได้รับบริการจากทีมงานท้องถิ่นที่มีทั้งความรู้ ความพร้อม และมีกำลังใจในการทำงานเต็มที่ครับ